เลือดเป็นพิษ หรือในทางการแพทย์เรียกว่า ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด sepsis หรือโลหิตเป็นพิษ septicemia หรือ bacteremia เป็นภาวะที่อันตรายและร้ายแรงมาก เกิดขึ้นเมื่อร่างกายมีการตอบสนองต่อการติดเชื้ออย่างรุนแรงและผิดปกติ แทนที่จะต่อสู้กับเชื้อโรค ภูมิคุ้มกันของร่างกายกลับไปทำลายเนื้อเยื่อ และอวัยวะของตัวเอง ทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย และอาจนำไปสู่ภาวะช็อก และอวัยวะล้มเหลวได้ อาการหลักที่พบบ่อย ไข้สูง หรืออุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ ไข้ต่ำ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักมีไข้สูงกว่า 38 องศาเซลเซียส ร่วมกับอาการหนาวสั่นอย่างรุนแรง หรือหนาวสั่นตลอดเวลา บางรายอาจมีอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่า 36 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายเช่นกัน ชีพจรเต้นเร็ว หายใจเร็ว หรือหายใจลำบาก เหนื่อยหอบ ความดันโลหิตต่ำลงอย่างมีนัยสำคัญ อาจรู้สึกเวียนหัว หน้ามืด หรือเป็นลมง่าย เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าอาจเข้าสู่ภาวะช็อกได้ อาการทางระบบประสาท หรือความรู้สึกตัวเปลี่ยนแปลง อ่อนเพลียมาก ซึมลงผิดปกติ สับสน กระสับกระส่าย พูดจาสับสน ในผู้สูงอายุอาจมีอาการสับสนเด่นชัด อาจมีอาการง่วงซึมมาก หรือไม่รู้สึกตัว ปัสสาวะลดลง หรือปัสสาวะน้อยมาก เนื่องจากไตเริ่มทำงานผิดปกติ ผิวหนังเปลี่ยนแปลง อาจมีผิวหนังซีด เย็น หรือเขียวคล้ำ อาจมีจุดแดง จ้ำเขียว หรือผื่นคล้ายรอยฟกช้ำขึ้นตามตัว อาการอื่นๆที่อาจพบได้ เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน เหงื่อออกมากผิดปกติโดยไม่ทราบสาเหตุ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หรือปวดตามตัว ปวดศีรษะ อาจมีอาการเลือดออกผิดปกติเช่น เลือดกำเดาไหล เลือดออกตามไรฟัน อาเจียนเป็นเลือด ถ่ายเป็นเลือด ในรายที่รุนแรง อาการที่เกี่ยวข้องกับแหล่งที่มาของการติดเชื้อเช่น ไอมากขึ้น เจ็บหน้าอก ถ้าติดเชื้อที่ปอด ปัสสาวะแสบขัด ปวดท้องรุนแรง